สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้สิพามาเบิ่งผำนะครับ ธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งครับที่สร้างรายได้ดีในตอนนี้นะครับนะ นี่ครับ เพิ่นกำลังตักเอาอยู่ครับ ไปรับชมไปนำกันครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ครับ แม่นหมดเลยครับนี่ เลี้ยงไว้ในบ่อในสระครับพี่น้อง นี่ครับ ผำ ผำ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ หน้าตาเป็นแนวใดผำ
นี่เม็ดผำ
โอ้ นี่ครับ นี่เม็ด เป็นเม็ด เป็นเม็ด โลจักบาทนะครับ
โลละ 20 บาท ไป
โอ้ โลละ 20 ฮะ
โรงทาน
มะ
ได้ก็ตั้งเอาก่อน
<laughs>
เอาบ่
บ่ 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 เอาไปเฮ็ดอะไร
มาทางได้ล้างเกลือได้เหรอ
แม่นบ่ โอ้ นี่ครับ นี่ แม่นหมดแล้วครับ นี่ ผำครับ
สองข้าง ข้างนี้ก็แม่น
ฝั่งนี้สระหนึ่ง ข้ามมาฝั่งนี้อีกสระหนึ่งครับนี่ เป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งครับ เลี้ยงผำ นี่ครับ แม่นหมดเลยนี่ โอ้โห นี่แม่นหมดเลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง นี่ครับ ผำ ผำ คล้ายๆ เป็นไร่น้ำนะพี่น้องนะ สุดยอดเลยครับ เลี้ยงไว้ในบ่อปลา ข้างล่างก็บ่อปลาครับ สุดยอดเลย นี่คืออีกธุรกิจธุรกิจหนึ่งครับ ที่สร้างรายได้ได้ดี เนี่ย แม่นหมดเลยครับนี่ สองฝั่งเลยครับ สองบ่อพี่น้อง นี่ บ่อนี่ก็แม่นครับนี่ สุดยอดเลย เป็นธุรกิจที่ยอดฮิต กำลังฮิตครับพี่น้อง เลี้ยงในป่าผักบุ้งนำครับ ผักบุ้งก็ขายได้ครับ นี่ ขายผักบุ้งนำ ขายผำครับ หรือว่าไร่น้ำที่เกิดจากน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มันคล้ายๆ เป็นสาหร่ายนี่แหละครับ อยู่กับน้ำกับคลองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมนำด้วยนะครับเด้อ ทางช่องปีเตอร์หรีด channal ครับ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ